ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียน โดยแดเนียล สแครนตัน เรื่อง ทำไมคุณถึงเลือกเส้นทางที่ยากที่สุดในจักรวาล ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรามีความสนใจอย่างมากในการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษยชาติ เพราะคุณช่วยให้เรามีประสบการณ์ที่เราไม่สามารถมีได้หากว่าไม่มีคุณ เรามีความสุขมากที่ได้เห็นเส้นทางของคุณและมีส่วนร่วมในฐานะผู้ช่วยเหลืออย่างเรา เราอยากให้คุณทุกคนรู้ว่าทุกอย่างจะออกมาดีสำหรับคุณ เราต้องการให้คุณตระหนักว่าคุณกำลังฝันถึงความจริงให้เป็นจริง และเรายังขอเชิญชวนให้คุณพิจารณาว่านั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงใด คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางที่ยากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในขณะนี้ และนั่นหมายความว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีเพียงผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นที่จะเผชิญกับความท้าทายเช่นเดียวกับคุณ พวกคุณทุกคนนั้นได้รับความช่วยเหลือจากเรา เพราะว่าเรานั้นตระหนักดีถึงสิ่งนี้ เพราะว่าเรานั้นรักคุณ และเพราะว่าเรานั้นเห็นคุณนั้นเป็นคนที่สร้างโอกาสมากที่สุดสำหรับการขยายตัวในจักรวาลนี้ นั่นเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณนั้นลองคิดดูเพราะทุกสิ่งที่คุณสัมผัสที่นั่น ส่งผลให้จักรวาลเสนอโอกาสมากขึ้นให้กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ภายในนั้น และคุณจะได้สัมผัสทุกสิ่งที่คุณสร้างขึ้นในอนาคต เราต้องการช่วยให้คุณนั้นสัมผัสกับสิ่งที่คุณนั้นกำลังสร้างได้เร็วกว่าในภายหลัง และนั่นคือเป้าหมายของเราเช่นกัน เราอยากจะให้คุณนั้นเพลิดเพลินไปกับการเดินทาง และเราก็ต้องการให้คุณนั้นผ่อนคลายไปกับการขยายจิตสำนึกของคุณให้สูงขึ้น แต่เรายังต้องการให้คุณนั้นเพลิดเพลินกับการสร้างสรรค์ของคุณ ที่บางครั้งรู้สึกเหมือนอยู่ในอนาคตอันไกลโพ้น แต่สำหรับผู้คุณบางคน ผลงานสร้างสรรค์เหล่านี้ของคุณอยู่ร่วมกับคุณในขณะนี้ และเมื่อคุณนั้นมีความเชื่อว่าคุณจะได้รับมัน คุณก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจหรืองานของคุณต่อไปได้ จากนั้นคุณก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่า อาการเหล่านี้จะไปถึงคุณหรือไม่ คุณอยู่ในที่นั่งของคนขับอย่างแท้จริง เนื่องจากเป็นการสร้างสรรค์ของคุณ และมันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณนั้นจะใช้ชีวิตแบบไหน ใช่ มันมีกรรม และใช่ มันมีสัญญา แต่ผู้คุณที่ได้รับการส่งสัญญาณนี้ อยู่ในขณะนี้ คุณมีชีวิตอยู่นานพอที่จะเคลียร์กรรมส่วนใหญ่ของคุณ และคุณก็ได้ทำสัญญาส่วนใหญ่ของคุณสำเร็จแล้ว หากไม่ใช่ทั้งหมด ดังนั้นในฐานะสิ่งมีชีวิตในมิติที่สี่ คุณก็คือผู้ที่กำหนดสิ่งที่คุณนั้นจะประสบต่อไป โดยความรู้สึกของคุณ วิธีที่คุณนั้นสั่นสะเทือน และสิ่งที่คุณมุ่งเน้น และสิ่งที่คุณเชื่อ ข้อความหนึ่งที่เรานั้นไม่สามารถที่จะทุบบั้นได้เพียงพอก็คือ เราต้องการให้คุณนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง และให้คุณยอมรับความช่วยเหลือที่มาจากอาณาจักรที่สูงกว่าด้วย เพราะความช่วยเหลือนั้นไม่ได้มาจากการที่เราคิดว่าคุณนั้นทำไม่ได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ความช่วยเหลือกำลังมา เพราะว่าเรานั้นสนุกกับการช่วยเหลือ และเพราะมันต้องมาจากที่ไหนสักแห่ง เมื่อคุณนั้นร้องขอ การได้รับความช่วยเหลือก็คือการสำแดงออกมา มันเป็นการสร้างสรรค์ของคุณ มันเป็นความร่วมมือ โอกาสสำหรับเราที่จะเชื่อมต่อกับคุณ และโอกาสสำหรับคุณที่จะเชื่อมต่อกับเรา และสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีกมากมาย ในอาณาจักรมิติที่สูงกว่า มันทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ในฐานะของครอบครัวสากล ครอบครัวจักรวาล และการนำพวกเราทุกคนเข้ามาใกล้กันมากขึ้น ทำให้ทั้งจักรวาลนั้นใกล้ชิดกับแหล่งที่มาหรือพระผู้สร้างซอลมากขึ้น เนื่องจากว่าเราทุกคนนั้นต่างก็เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างแท้จริง โดยเราแสร้งทำเป็นว่าเราไม่ใช่ เราสร้างทุกสิ่งขึ้นทั้งหมด ในขณะที่เรานั้นไปเพื่อที่จะมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในประสบการณ์ เราเพียงต้องการที่จะเตือนคุณอย่างสม่ำเสมอว่า นี่คือจักรวาลแห่งเจตจำนงเสรีอิสระ และคุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับสิ่งที่คุณนั้นประสบ และเกี่ยวกับสิ่งที่คุณไม่ได้สัมผัส เรามีความสุขมากที่ได้ร่วมเดินทางครั้งนี้กับคุณ และแม้ว่าคุณนั้นจะไม่ได้รับการส่งสัญญาณเหล่านี้เป็นประจำ โปรดทราบว่าเรายังคงอยู่กับคุณและคอยดูแลคุณเสมอ เรารักคุณและรักคุณ และจะอยู่กับคุณตลอดไป ตลอดการเดินทาง กลับสู่แหล่งที่มาหรือพระผู้สร้างซอล เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ โดย Boos Day